สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาทำบุญเนาะจ้ะเนาะ อยู่แขวงจำปาสักเนาะค่ะ พาชมบรรยากาศยามงานแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่งานเพิ่นแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิได้เดินทางกลับนะคะพี่น้อง บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง วิวดีดีพี่น้อง อากาศดีแฮงเนาะจ้ะ เฮาก็สิย่างมา วัดเมืองกลางเนาะค่ะพี่น้อง วัดเมืองกลางเนาะจ้ะ ค่ะ เป็นประวัติของเมือง เป็นประวัติของวัดนะคะพี่น้องจ้ะ เป็นวัดมรดกโลกค่ะ อยู่ สปป.ลาวนะจ๊ะเนาะ ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำของพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิสานกระติบเนาะค่ะ ออกมาทางนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้อง ภาพตอนเช้ามันงามแฮงค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีจ้ะ เรือหาปลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮามาทำบุญเฮากะ แล้วก็ได้เดินทางกลับแล้วจ้ะพี่น้อง สายๆ นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนกลับให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะคะ ได้มาเยี่ยมมาเบิ่งพี่น้องทางฝั่งซ้ายเนาะ ก็บ่แม่นฝั่งซ้ายดอกค่ะพี่น้อง ก็อยู่ฝั่งขวานำกัน เพราะว่ามันบ่ได้ข้ามแม่น้ำของ ปาก อีหยังก็ จำปาสัก มันก็สิอยู่ฝั่งไทยนะคะ บ่ได้ข้ามแม่น้ำของเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บาตรก่อนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ
มังคลาอัฏฐกถา โย วาจโน ทิเน สารเท มะทันที
ก่อนเดินทางกลับ เราก็จะใส่บาตรนะคะ
จุปัททวานิ โมกขัง สุขัง อธิ
ถ้าฮับพรบาดเดียว เอาพาข้าวมาถวายเพิ่น ให้เพิ่นฉัน
ใส่บาตรนะพี่น้อง
ให้เพิ่นฉันแล้ว ก็แม่นออกตนญาติโยมเฮา ทางบ้านเมืองกลาง ทางฝั่งไทยเฮา ก็แม่นพากันเอาต้นไปแห่
เอาอยู่หน้าฮ้านนี่เด้ แต่ก็เขาไปร่วมงานเพิ่นในที่
ความสัมพันธ์ไทยลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ส่วนนั้นนี่เฮาเพิ่นว่าม่วนมื้อนี้
บ้าน บ้านแดงภูซอดเนาะ
เอาม่วนได้ ม่วนได้มื้อนี้
ค่ะ มาเฮ็ดบุญอยู่ สปป.ลาวนะคะ นี่คือความฮักความแพงระหว่างพี่น้องฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนาะค่ะเนาะ
เอาเสียงพูดมาบัดนี้ เป็นเสียงพูดเรื่องบ่ได้บ่ มีว่าถวายแล้วแล้ว แล้วเอาไปเลยบ่ยังอยู่ โอ้ เนาะ อันนี้ก็
จวดแม่ยายทรงจวด
มาแล้ว มาม่วนกับแพง มามีแฮง
ยายหน่วยฟ้อนงามแท้ว่า ฟ้อน
ไม่หายแท้บาด
เออ
ศูนย์รวมโรคอยู่นี่ บาดนี้โรคก็สิหายไปเลย
โรคก็สิเซา
เอาไปเลย
เอาถิ่มไว้อยู่แม่น้ำของนี่ล่ะโรค บ่ต้องเอาเมือ
เบาหวานก็หายนะครับ ความดันก็หายนะครับ โรคไตก็หาย น่าจะได้เห็นคาราโอเกะหรอก
ลาดพร้าวนี่คุณอยู่ตรงนี้ตั้งหลายทีแล้ว
ไปหมอชิต
อันนี้รถหมอลำ
เออ
ไปหมอชิต
ขึ้น
หมอลำคนอื่นไม่เกี่ยว
บรรยากาศ บรรยากาศกำลังสิกลับบ้านพี่น้องเอ้ย
ไปหมอชิต
สวนเสเฮฮาเป็นมนๆ เป็นปีนๆ อยู่คันใดไปคันใดเนาะบัดนี้เนาะ
ผมสิมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมา
บรรยากาศก่อนที่จะกลับเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สบายดี ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะคะ กลับเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เริ่มแล้วเมื่อคืนนะคะ
ไปเป็นคนไทยค่ะ
ตอนนี้เรายังอยู่ลาวเนาะ ขึ้นรถสองแถวนะคะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสองข้างทางนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เหมือนกับภูเขาหิมาลัยยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
นี่แหละครับ ขอให้ครับ
นั่นๆ ลาบัด
เอ้า บอกแน่ บอกแน่ ไปหัว ผู้ที่เสีย ผู้เขาบอกพอดี ผู้เจ้าของ
เอิ้นทางหยังเนี่ย
ทางไปหน้าหนองบัว
บ่แม่นจ้ะ บ่แม่น
ทางหินแห่
ทางเล่นแอวแม่นบ่ เออ บ่ทันได้ขึ้นทางด่วนนะคะพี่น้องเนาะ เออ บ่ทันได้ขึ้นทางด่วน ตอนนี้ขึ้นทางด่วนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทางด่วน
ไปเอาใบเดียว
บรรยากาศสองข้างทาง
บ่ได้ไป กลับบ้านได้ไหม
เที่ยวหลายรอบแล้วครับ เที่ยวหลายเที่ยวแล้ว
ไปก็มี
แต่มาถึงสี่
ทางด่วนเด้อพี่น้อง
20 บาท แล้วก็ 20 20 แล้วก็
นี่นะคะพี่น้อง ทางด่วนนะ
20 สองด่านกันแต่ราคาต่าง
ไปซื้อๆ ไปตัวซื้อ โอ้ เก่งๆ หมูเนาะ
ถึงด่านแล้วนะคะ จากจำปาสัก แน่ ตัวนี้คือบ่เอาขึ้นเทิงจ้า คีย์บอร์ดนี่แหม
บ่มีหยัง เราไม่จะแค่บาดนี้
กีตาร์น่ะ ฮอดงัวเอื้อยไปแล้วเด้อพี่น้อง เราจะข้ามฝั่งไทยกันนะคะ ที่ว่าไม่ กลับแล้ว กลับที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ ว้า หน้าคือแหล่แท้ ฮอดฝั่งไทยแล้ว เฮากะมาเอารถที่เฮาฝากไว้มื้อวานเนาะจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเขาสิคิดจักบาท เพิ่นว่าค่าฝากรถมื้อละ 100 แต่ว่ามื้อวานเฮามากะบ่ายเนาะค่ะเนาะ นะคะ เอารถแล้วเฮาก็จะกลับศรีสะเกษเนาะพี่น้อง